อ๋อไม่เดินไม่เดินนี่ ไม่เดินให้ให้ชมที่จะให้ เอฟ ซี ชมเนาะ เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กันนะเดินไม่ได้เดินลื่นแน่นอนนี่ยืนอยู่แต่ขอบ ยืนแต่ขอบตรงนี้ ก็เมื่อวานนี้อีกแบบหนึ่งเนาะวันนี้อีกแบบหนึ่งไงก็เลยเอาเมื่อกี้ไปขึ้นบ้านแอมไมไลน์อินสวีเดนมาค่ะพี่พิมพ์ ใช่ใช่นี่ไงไม่เดินนี่ก็เดี๋ยวก็จะขับรถออกมาใช่ไหม นี่ แล้วก็ต้องให้คุณสามีเขาอ่าเอาทรายมาลงเนาะ เอาทรายมาลงไม่งั้นเราก็ลื่นขับรถก็ยังลื่นนะเนี่ยเดี๋ยวเวลาเราลงเวลาเราลงอย่างเงี้ย เวลาเราถอยอ่ะมันจะจะอ่า ตูดรถมันจะสะบัด เดี๋ยวเขาจะเอาทรายมาเนาะเอาทรายมาโรยนะคะนี่ มันไม่ใช่ว่าสบายเนาะมีรถก็ไม่ใช่ว่าจะสบายเด้เนี่ย เพราะเราอยู่บนเขาไงเราเวลาเราขับรถไปน่ะลงถนนนี้ใช่ไหมบ้านเราอยู่บนเขาเนาะ ขอบคุณห้าสิบสี่ล้านดวงใจเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดเลิฟกดติดตามเป็นกำลังใจให้ต่างแดนนะชาแนลด้วยนะคะชีวิตในต่างแดนเนาะก็หลังจากที่หิมะเมื่อวานนี้พาไปชมข้างนอกเนาะ เมื่อวานนี้พาไปชมข้างบนนู้นนะวันนี้ก็ให้ดูแค่ตรงนี้เนาะ หน้าบ้านเนาะว่ามันเป็นยังไงดูเด้อนี่ ใสเจ้า เมื่อวานเดินได้วันนี้เดินไม่ได้นะคะนี่อย่าเดินเด็ดขาดนะคะ ก็ อ๋อจ้ะขอบคุณค่ะแปดสิบล้านดวงใจขอบคุณนะคะ ก็เอาชีวิตต่างแดนแสนลำบากหน้าหนาวมาให้ชมกันนะคะว่าพวกเราที่อยู่ในต่างแดนชีวิตก็จะแตกต่างกันไปเนาะ ทุกคนก็มีชีวิตที่แตกต่างกันเราอยู่คนละเมืองคนละประเทศ มันก็จะแตกต่างในการใช้ชีวิตแต่นี่คือบ้านเราตรงนี้เนาะก็อย่างที่เห็นเนาะเราเดินก็ต้องระวังแล้วก็ ก็ต้องเอาหินเอาทรายกรวดแบบนี้มาโรยนะคะนี่ค่ะเพื่อไม่ให้มันลื่นเนาะแล้วก็จะมีเอ่อ เกลือค่ะเกลือนะคะ นี่นะคะ Thank you everyone Thank you so much นี่นะคะอ่าเห็นไหมลื่นมากแล้วก็ทรายเดี๋ยวเขาก็จะเอาทรายมาโรยเนาะถ้าเราขับลงแบบนี้รับรองลื่นแน่นอน รับรองลื่นขนาดวันนี้บวกสีนะคะนี่ เสียงหิมะละลายจากหลังคาเนาะ เนี่ยตรงนี้เราก็ จะเป็นทรายเนาะเห็นไหม เนี่ยเห็นไหมพี่จะขับลงแบบนี้ไง ขับลงแบบนี้นะคะแล้วก็จะแบบว่า ต้องใช้ทรายนะคะทรายพิเศษนะคะสำหรับที่เนี่ย ซึ่งมันอันตรายมากถึงเราจะมีรถแต่ความเสี่ยงในการลื่นที่รถจะถลายไปข้างหน้าบ้านสีแดงนั้นน่ะมีโอกาสเยอะเพราะฉะนั้นเราจะมาโรยทราย ทรายอย่างที่เห็นนะ เนี่ยทรายแบบนี้นะคะแต่ตรงนี้หมดแล้วเนาะนี่ ตรงนี้หมดก็ เขาก็จะต้องไปเอาทรายข้างล่างที่เขาจัดสรรให้เนาะแบบนี้ค่ะ เราก็จะมาโรยเนาะโรยกันลื่นแบบนี้ค่ะ เราก็เดินไม่ได้นะคะ เราเดินไม่ได้ค่ะ นี่ค่ะ เราเดินไม่ได้อยู่แล้ว เราก็ได้ยืนอยู่แต่ตรงนี้เนาะซึ่งวันนี้หิมะละลายละลายค่อนข้างเยอะ ชันใช่พี่พิมพ์ แต่เราใช้ four wheel ไง four wheel drive นะเราขับ four wheel ไงมันเลยขึ้นได้ แต่เราต้องขับด้วยเกียร์หนึ่งนะคะ ก็บอกทุกท่านนะคะที่ขับรถก็เวลาขึ้นเนินนะ ไม่ว่าที่เมืองไทยอะไรก็แล้ว แต่ถ้าขึ้นภูทับเบิกหรือขึ้น อ่าภูเขาอะไรพวกนี้ต้องใช้เกียร์หนึ่งนะคะ อย่าใช้ drive ธรรมดานะ อย่าใช้ D หรือขับธรรมดานะคะ แนะนำให้ใช้เกียร์หนึ่งกันค่ะ แล้วก็เวลาเราลงเนินสูงๆให้ใช้เกียร์หนึ่งกันนะคะ เพราะเกียร์หนึ่งจะช่วยพยุงรถไม่ให้ไถลเร็วนะคะ ก็ในการขับขึ้นลงนะคะ พยายามใช้เกียร์หนึ่งนะคะ ถ้าเป็นรถเกียร์ออโต้เนาะแต่เกียร์ออโต้นะคะ แต่เกียร์ธรรมดานี่ไม่ทราบค่ะ เพราะว่าขับไม่เป็น เพราะเราขับเกียร์ธรรมดาไม่เป็นนะคะ นี่ค่ะ เราก็ใช้เกียร์หนึ่งขึ้นมาเนาะ พอเราจะใช้ four wheel drive นะคะ ขับ four wheel นะคะ ก็มันก็ขึ้นมาได้ แต่เราทั้งนี้ทั้งนั้นเราก็ต้องใช้อ่าทรายนะคะ ต้องใช้ทราย ทรายช่วยแล้วก็จะเป็นเกลือพวกนี้ ถ้าที่ถนนใหญ่ก็จะใช้เกลือนะคะ แล้วก็ใช้ทรายเนาะ นะเขาจะขับรถกันแบบนั้นนะคะ ถ้าถนนธรรมดา ก็ อันนี้ก็คือว่าเดินไม่ได้เลยอะแตะไม่ได้เลยรองเท้าต่อให้มีรองเท้าตะปูแบบไหนก็แตะไม่ได้นี่ลื่นปรื๊ดเลยเนี่ย เนี่ย คนที่อยู่ต่างแดนนี่เขาจะรู้คนที่อยู่นานเขาจะรู้นะคะว่าการใช้ชีวิต ในหน้าในหน้า